อสูรพลิกฟ้า
อาทิตย์หน้าเหลือแค่อังคารกับพุธนี่
ไอ้เจ้าพวกอาณาจักรเทพหงสาข้าจะไม่มีวันให้อภัยพวกเจ้าเป็นอันขาด น้องเจ็ดเจ้าช่วยดูแลนางให้ข้าทีสิ ไว้ใจข้าได้เลยพี่หยุนชา
เจ้ากล้าดียังไงมาขัดขวางการต่อสู้ของพวกเราอาณาจักรเทพหงสากันด้วยตัวเจ้าเพียงคนเดียวคิดงั้นเหรอว่าจะทำอะไรพวกเราได้นะสงสัยคงเบื่อจะมีชีวิตอยู่แล้วสินะก็เลยมารนหาที่ตายแบบนี้นะ
ใครกันแน่ที่รนหาที่ตาย
ไอ้หนูในฐานะที่เจ้ามาเพียงแค่ตัวคนเดียวแถมยังอยู่เพียงแค่ระดับชั้นปราณฟ้าด้วยความสงสารข้าจะขอเตือนเจ้าเอาไว้ก่อนว่าเจ้าเพียงแค่คนเดียวจะมาสู้กับกองทัพของพวกข้าทั้ง300,000 คนได้ยังไงกัน
แค่300,000เองเหรอต่อให้มาทั้งอาณาจักรเทพหงสาข้าก็ไม่กลัวพวกเจ้าหรอกนะ
ปากดีนะอยู่เพียงแค่ระดับปราณฟ้ายังมีหน้ามาพูดจาปากดีอีกงั้นเหรอตายซะ ได้ยังไงกันแม้ว่ากระบวนท่าที่ข้าใช้เมื่อกี้จะปล่อยพลังออกไปเพียงแค่70 ส่วนเท่านั้นแต่ว่าเจ้าเด็กที่อยู่เพียงแค่ระดับนี้มันหยุดการโจมตีของข้าได้ยังไง
ไม่ว่าใครก็ตามที่มันกล้าบังอาจมาทำร้ายภรรยาของข้าแถมยังย่ำยีอาณาจักรวายุครามของข้าแล้วพวกมันทุกคนจะต้องตาย
หน่อยแกไอ้ปีศาจไปได้ยังไงกันนี่นะเหรอผู้ที่อยู่ระดับปราณฟ้าน่ะ
อะไรกันล่ะเนี่ยนี่เพิ่งจะกำจัดไปได้แค่ไม่กี่คนเองเหรอเนี่ยดีละ งั้นข้าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้พวกเจ้าเอง
นั่นมันท่านเทพหงสานี่นะนอกจากเพลิงแห่งเทพหงสาแล้วยังมีพลังไฟแห่งเทพอีกาทองคำในตำนานอีกด้วยเป็นไปได้ยังไงกัน
พวกแกทั้งหมด จงตายซะ
รีบจัดการให้จบเร็วเข้าเทพหงสาเพลิงเมฆา ว้า
ฝีมือร้ายกาจจริงๆท่านพี่หยุนสุดยอด
บ้าหน้าเมื่อกี้นี้มันอะไรกันอะ ปีศาจกันเหรอ
เหรอ
จะอุ๊ยเผลอสบตา ได้โปรดได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลย น่ากลัวเป็นว่าหนีดีกว่า ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
น้องหยุนพวกเราไปกันเถอะ อาณาจักรเทพหงสา
นี่จะพูดว่ายังไงกันนะพลทหารของข้าตั้ง300,000 คนกับคนระดับผู้อาวุโสอีกเป็นร้อยถูกคนเพียงคนเดียวกำจัดจนหมดเนี่ยนะมันจะเป็นไปได้ยังไง ข้าพูดจริงนะพะยะค่ะข้าเห็นมันด้วยตาของตัวข้าเองเลย
เป็นอย่างที่เจ้าว่าจริงๆแผ่นป้ายดวงชะตาของคนพวกนั้นแตกหักจนหมดไม่มีเหลือแม้แต่คนเดียวถ่ายทอดคำสั่งข้าลงไปให้ผู้อาวุโสลำดับที่11ที่ประจำการอยู่ที่ชายแดนอาณาจักรวายุครามให้ส่งทหารชั้นยอดทั้ง100,000 นายออกค้นหาไอ้เจ้าบ้านนั้นให้เร็วที่สุดทราบแล้วพะยะค่ะไม่ว่าเจ้านั่นมันจะเป็นใครก็ตามหากว่ามันกล้าบังอาจมาทำลายแผนการของข้าแล้วล่ะก็มันผู้นั้นจะต้องตายอย่างทรมาน อาณาจักรวายุครามเมืองเมคาล่อง น้องหยุนตอนนี้อาการของช้างเย่เป็นยังไงบ้างดีขึ้นตามลำดับเลยล่ะพี่หยุนนี่นะเป็นเพราะยาที่ท่านพี่จัดให้ข้าไปต้มให้นางเลยนะดีแล้วล่ะนะจากที่ข้าตรวจดูอาการของนางก่อนหน้านี้แล้วร่างกายของนางไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากให้นอนพักอีกสัก 2-3 วันก็คงหายดีแล้วล่ะนะน้องหยุนน้องหยุนน้องหยุนเมื่อกี้นี้ข้าเจอกับข้อความส่งสารนี่อยู่ที่ด้านหน้าท้องพระโรงไปได้ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราก็ได้เจ้ารีบออกมาดูก่อนเถอะนะ อ่ะนี่เจ้าลองดูสิ อะไรนะตำหนักเมคาเยือกแข็งเองก็กำลังตกอยู่ในอันตรายงั้นเหรอไอ้เจ้าพวกอาณาจักรเทพหงสาพวกแกคงอยากจะตายมากอย่างนั้นสินะ ท่านพี่ใต้ล่าน้องเจ็ดตำหนักเมคาเยือกแข็งน่ะเคยช่วยเหลือข้าเอาไว้มากมายเรื่องความปลอดภัยของที่นี่ข้าคงต้องขอรบกวนพวกท่านแล้วน้องหยุนโปรดวางใจพวกเราจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาภายในวังนี้ได้อย่างแน่นอนจะจบไปเถอะ ตำหนักวังเมคาเยือกแข็ง กำจัดพวกมันให้หมดทุกคนเลย เย่ชิงหญิง อะไรกันค่ายกสอนของพวกเราใกล้จะรับการโจมตีไม่ไหวแล้วแบบนี้พวกเราจะยังไงกันต่อดีล่ะหน่อยไอ้เจ้าสำนักสุริยันจันทราเจ้ากล้าดียังไงถึงคิดมาบุกรุกตำหนักวังเมคาเยือกแข็งของพวกเรากันเจ้าตำหนักวังเซียนเยือกแข็งกงยู่เซียน ย่า แล้วมันจะทำไมกันล่ะเจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรพวกข้าได้อย่างนั้นเหรอหน่อยเจ้าปล่อยท่านอาจารย์ของพวกข้าเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างนั้นพวกข้าจะฆ่าเจ้า หน่อยแก ไอ้สารเลว กล้าใช้พิษกับพวกเรางั้นเหรอสารเลวงั้นเหรอ จำคำที่เจ้าพูดเอาไว้กับข้าให้ดีกว่าแล้วกันในตอนที่ข้าจะได้สนุกไปกับเรือนร่างของเจ้านะไม่ต้องกังวลไปหรอกนะที่เจ้าต้องทำก็แค่สนุกไปกับลีลาของข้าก็เท่านั้นก็พอทีนี้จะบอกกับข้าได้หรือยังล่ะว่าเสี่ยชิงเย่อยู่ที่ไหน ข้าบอกเจ้าไปแล้วไงว่าเสี่ยชิงเย่น่ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ ข้าอดทนกับเจ้ามามากพอแล้วไม่บอกอย่างนั้นสินะได้ถ้างั้นก็จงตายซะ อะไรกัน หยุนชาขืนเจ้ายังขยับแม้อีกเพียงนิดเดียวแล้วล่ะก็ดาบของข้าจะได้กินเลือดของเจ้าแน่เจ้าเป็นใครข้าตาหากล่ะที่ต้องถามว่าเจ้าเป็นใคร อยู่เพียงแค่ระดับชั้นปราณฟ้าแต่กล้าเอาดาบมาขู่ข้างั้นเหรอตายซะ อะไรกันเป็นไปไม่ได้ เล่นอะไรของเจ้ากันนะ นิ้วของข้า ว่ายังไงตกลงแล้วเจ้าเป็นใครกันมีเหตุผลอะไรถึงได้มาตามหาเซี่ยฉิงเย่ ฮึเกรงว่าข้าพูดออกมาแล้วเจ้าจะกลัวจนหัวใจวายตายซะก่อนนะสิเอาเป็นว่าข้าไม่บอกเจ้าก่อนแล้วกันนะ อะไรนะที่ด้านในตำหนักเซียนเมฆาเยือกแข็งเย่ชิงหญิงตายแล้วอย่างนั้นเหรอก็ข้าได้ยินมาอย่างนั้นน่ะแล้วแบบนี้พวกเราที่ดูลาดเราอยู่ข้างนอกเจ้ายังไงกันดีล่ะรออะไรกันอยู่ล่ะ หนีสิวะ ใครอนุญาตให้พวกเจ้าไปได้กัน หน่อยเจ้าจะไม่มีทางหนีพ้นความตายไปได้หรอกนะถ้าเจ้าฆ่าพวกเราแล้วเราก็ในไม่ช้าคนของตำหนักสุริยันจันทราจะต้องออกตามล่าเจ้าแน่นอนว่ายังไงนะตำหนักสุริยันจันทรางั้นเหรอจะใช่แล้วตำหนักสุริยันจันทรายังไงล่ะเฮ้ได้ยินชื่อนี้แล้วเกิดกลัวขึ้นมาแล้วล่ะสิขอเตือนไว้ก่อนเลยล่ะว่าคนเพียงระดับเจ้านะไม่มีทางรอดไปจากความตายได้หรอกนะเป็นพวกเจ้าเองสินะ ดีล่ะแบบนี้ข้าจะได้มีเหตุผลที่จะได้ฆ่าพวกเจ้าอย่างเต็มที่แล้วล่ะ ได้โปรดได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลยข้าขอถามเจ้าอีกครั้งพวกเจ้ามีเหตุผลอะไรถึงได้มาตามหาเซี่ยฉิงเย่ เป็นเพราะว่า ข้าพูดไม่ได้ข้าพูดไม่ได้จริงๆพูดไม่ได้งั้นเหรอดีงั้นข้าจะทำให้เจ้าพูดออกมาเองเป็นวิชาแทรกซึมจิตวิญญาณนี่เขาอยู่ในระดับขั้นนั้นแล้วงั้นเหรอเนี่ยข้าขอถามเจ้าทำไมเจ้าถึงได้ตามหาเซี่ยฉิงเย่ นายน้อยของพวกเราน่ะ ได้รู้เรื่องบางอย่างจากผู้อาวุโสในหมู่บ้านกระบี่สวรรค์มาว่าเซี่ยชิงเย่น่ะมีกายาลึกลับศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งร่างกายของนางสามารถใช้เป็นภาชนะในการปลูกฝังและถ่ายโอนพลังได้อย่างไร้ขีดจำกัดเป็นเย่สิงหานจริงๆด้วยสินะนอกจากนี้ยังมีผู้คนจากหมู่บ้านกระบี่สวรรค์ร่วมด้วยหรือว่าอาจจะเป็นไอ้เจ้าผู้อาวุโสหลิงคุนนั่นไอ้เจ้าพวกตำหนักสุริยันจันทราคอยข้าก่อนเถอะแล้วข้าจะตามไปคิดบัญชีกับพวกเจ้าทั้งเรื่องเก่าและเรื่องใหม่ที่เจ้าสร้างขึ้นจนหมดเลยทีเดียวส่วนไอ้เจ้าพวกหมู่บ้านกระบี่เดชาสวรรค์พวกเจ้าเองก็อย่าได้หวังเลยว่าจะรอดจากข้าไปได้
ท่านอาจารย์รีบไปเอายามาให้ท่านอาจารย์เร็วเข้าท่านอาจารย์ท่านเป็นยังไงบ้าง
ท่านเจ้าตำหนักให้ข้าได้ตรวจดูอาการของท่านสักหน่อยเถอะ ไม่มีประโยชน์หรอกนะ เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะ เพื่อให้เซียชิงเย่ได้หลบหนีออกจากตำหนักของเราได้อย่างปลอดภัยแล้วท่านอาจารย์ของข้าน่ะ ได้ใช้พลังของท่านไปจนเกือบหมดในการสร้างค่ายกลป้องกันตำหนักของพวกเราเอาไว้ พอข้าเห็นท่านอาจารย์เป็นแบบนั้นแล้วข้าจึงได้ช่วยเสริมพลังให้กับค่ายกลนั้นเข้าไปถึง8ส่วนจากลมปราณทั้งหมดของข้าด้วยเช่นกันนอกจากนี้แล้ว ในตอนที่เจ้าพวกนั้นบุกเข้ามาพวกมันยังใช้แก๊สพิษใส่พวกเราเพื่อทำให้พลังของพวกเราลดลงอีก
หยุนเชอ สิ่งนี้นะคือผลึกหินเซียนเยือกแข็งข้าขอมอบมันให้กับเจ้า ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เจ้าได้กลายเป็นเจ้าตำหนักวังเซียนเมคาเยือกแข็งคนใหม่ของพวกเราแล้ว
ฮะ นี่มันข้ารับไว้ไม่ได้หรอกนะ
มันจะไม่ได้ได้ยังไงกันล่ะในเมื่อตัวเจ้ายังมีสถานะเป็นศิษย์ของสำนักวังเมคาเยือกแข็งของพวกเราได้เลย
แน่นอนว่าบุญคุณในครั้งนั้นข้ายังจำได้ไม่เคยลืม
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถือว่าเจ้ามีสิทธิ์ข้ากงยู่เซียนขอคารวะท่านปรมาจารย์หยุนผู้ซึ่งเป็นเจ้าตำหนักวังเซียนคนใหม่
พวกเราขอคารวะท่านปรมาจารย์หยุน
พวกเราขอคารวะท่านปรมาจารย์หยุน
ฮะ นับตั้งแต่นั้นมาหยุนเช่อจึงได้ครองตำแหน่งเจ้าตำหนักแห่งวังเซียนเมคาเยือกแข็งคนแรกซึ่งถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่เจ้าตำหนักแห่งวังเซียนเมคาเยือกแข็งเป็นผู้ชาย
นายน้อย นายน้อยนายน้อยได้โปรดช่วยพวกเราด้วยอย่าปล่อยให้พวกเราตายนายน้อยช่วยข้าด้วย
อะไรกัน นี่เจ้าหยุนเช่อยังมีชีวิตอยู่อีกงั้นเหรอ
สิงหาน สิงหานเจ้าเป็นอะไรไปน่ะ
นี่หุบปากคนกำลังนึกถึงฝันเมื่อกี้อยู่จะไปซื้อหวย ข้าจะฝันอะไรมันก็เรื่องของข้าเจ้าอย่ามายุ่งถึงข้าบอกเจ้าไปเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ
ใครก็ได้ไปตามผู้อาวุโสอันดับที่9ผู้อาวุโสอันดับที่11ผู้อาวุโสอันดับที่15และผู้อาวุโสอันดับที่17มาทีส่วนเจ้าไปเตรียมเรือสุริยันจันทราศักดิ์สิทธิ์ให้พร้อมซะข้าจะออกเดินทางไปยังอาณาจักรวายุครามชั้นต่ำนั่นด้วยตัวของข้าเอง ตำหนักมั่วเก่าเฟิง ในที่สุดข้าก็บรรลุจนถึงปราณชั้นจักรพรรดิขั้นที่6ได้สักทีเสี่ยวหยวนป้าท่านพี่เขย วันนี้แหละข้าจะแก้แค้นให้กับพวกท่านเอง ฮะนั่นมัน